สวัสดีครับโลก คน เมืองวันนี้อยู่กับผมสุภวิทย์สงวนและฤทัยครับวันนี้จะขอพูดถึงเรื่องของภัยแล้งครับเริ่มต้นกันที่จังหวัดสุโขทัยครับที่อุทยานแห่งชาติรามคำแหงตอนนี้ไม่มีน้ำบริการนักท่องเที่ยวประกอบกับมีไฟป่าเกิดขึ้นในบริเวณข้างเคียงทำให้ทางการต้องประกาศปิดอุทยานเป็นการชั่วคราวครับ ที่อุทยานแห่งชาติรามคำแหงหรือว่าชื่อท้องถิ่นรู้จักกันดีในนามของเขาหลวงสุโขทัยครับเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของสุโขทัยกำลังที่จะระดมเร่งระดับไฟป่าหลายจุดในพื้นที่รัศมีหนึ่งร้อยห้าสิบไร่ครับอย่างที่บริเวณเทือกเขาหลวงจุดวังเต่าจุดเขาแก้วแล้วก็ที่ใต้ผานารายครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติรามคำแหงบอกถึงสถานการณ์ในตอนนี้ว่าสาเหตุเกิดจากการที่ชาวบ้านเข้ามาหาของป่าในพื้นที่บางคนก็มาหุงหาอาหารครับแล้วก็ไม่ดับไฟจนหมดรวมถึงบางคนสูบบุหรี่แล้วก็ทิ้งในพื้นที่ของอุทยานทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามครับโดยเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่สามารถที่จะดับไฟด้วยน้ำได้เนื่องจากว่าพื้นที่โดยรอบนั้นแห้งแล้งมากไม่มีน้ำเลยทำได้แค่เพียงสกัดไฟนะครับไม่ให้ลุกลามไปมากกว่านี้และก็ให้ไฟดับเองโดยธรรมชาติครับคาดว่าจะใช้เวลาในการดับไฟประมาณ สองถึงสาม วันโดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยสังเกตการเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ และด้วยปัญหาภัยแล้งก็ทำให้อุทยานนั้นไม่มีน้ำดิบสำหรับการอุปโภคบริโภคเพื่อที่จะบริการนักท่องเที่ยวจึงได้ประกาศปิดอุทยานงดรับนักท่องเที่ยวไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งในช่วงเวลานั้นก็คงมีฝนตกลงมาให้คลายความแห้งแล้งกันได้แล้วนะครับ ต่อเนื่องกันที่การแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่จังหวัดอุทัยธานีครับเขาได้ขุดลอกแม่น้ำสแกกรังซึ่งถือว่าเป็นแม่น้ำสายหลักของจังหวัดให้น้ำนั้นสามารถระบายได้แล้วก็มีพื้นที่สำหรับรองรับน้ำเพิ่มเติมด้วยแหละครับ เครื่องจักรกลกำลังขุดลอกชายฝั่งแม่น้ำสแกกรังด้านทิศตะวันออกตั้งแต่บ้านน้ำตกไปจนถึงวัดอุโปสถารามนะครับระยะทางประมาณสองกิโลเมตรซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อการเดินเรืออยู่บ้างครับไม่ว่าจะเป็นเรือของชาวบ้านหรือว่าชาวแพที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำก็จะใช้เวลาประมาณสามเดือนในการขุดลอกครับเมื่อการขุดลอกเสร็จแล้วนอกจากที่จะเพิ่มพื้นที่รองน้ำน้ำได้แล้วยังจะช่วยในการเพิ่มคุณภาพน้ำให้ดีขึ้นด้วยเพราะว่าจะทำให้น้ำนั้นถ่ายเทได้ดีขึ้นครับก็เป็นประโยชน์ต่อการเดินเรือของชาวบ้านรวมทั้งเกษตรกรที่เลี้ยงปลาอยู่ในกระชังด้วย ต่อเนื่องกันที่จังหวัดปัตตานีครับภัยแล้งนอกเหนือจากจะกระทบต่อชาวบ้านแล้วยังกระทบต่อสัตว์ป่าอย่างลิงแสมที่อยู่ในป่าชายเลนตอนนี้พวกมันไม่มีอาหารกินต้องออกมาขออาหารชาวบ้านด้านนอกป่าชายเลนครับ นี่ครับเป็นภาพเจ้าลิงนะครับที่ถนนอำเภอยะริงอยู่ติดกับป่าชายเลนตำบลยามูอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีลิงแสมหลายร้อยตัวครับออกจากป่าชายเลนมาปีนป่ายอยู่ริมถนนเพราะว่าเริ่มขาดแคลนอาหารจากภัยแล้งแล้วก็อากาศที่ร้อนจัดจึงรวมฝูงออกมาทักทายชาวบ้านอย่างที่เห็นแบบนี้แหละครับ ชาวบ้านเห็นแล้วก็รู้สึกสงสารครับจึงได้นำผลไม้แล้วก็น้ำดื่มใส่ในภาชนะให้กับพวกมันแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าการนำอาหารให้ลิงแบบนี้จะทำให้พฤติกรรมของลิงนั้นเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าเพราะว่าจากที่เห็นในหลายๆจังหวัดก็ประสบปัญหาครับลิงออกจากพื้นที่ป่ามายังพื้นที่บ้านของผู้คนแล้วก็ขโมยอาหารสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนครับ